สหรัฐอเมริกาหนึ่งในชาติมหาอำนาจผู้เป็นแนวหน้าในการพัฒนาอากาศยานของโลก ตั้งแต่สมัยสงครามโลกพวกเขาได้ผลิตเครื่องบินออกมาอย่างมากมายหลากหลายรูปแบบซึ่งหลายลำได้กลายเป็นตำนานที่คนทั้งโลกต่างจดจำอย่างไม่มีวันลืมแต่ก็ใช่ว่าเครื่องบินทุกลำของสหรัฐจะเป็นที่รักของนักบินชาวสหรัฐด้วยวันนี้ในเรื่องราวของเครื่องจักรสงครามเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเครื่องบินสุดอาภัพที่ได้กลายเป็นตำนานของกองทัพสหรัฐ เครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิด SB2C Helldiver ย้อนกลับไปในอดีตราวปี 1939 เครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิด SB2C Helldiver ถูกสร้างและพัฒนาขึ้นด้วยความต้องการของกองทัพเรือสหรัฐเพื่อหาตัวตายตัวแทนของดักลาส SBD Dauntless เครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิดสำหรับใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นก่อนหน้า SB2C Helldiver เป็นเครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิดที่มีขนาดใหญ่กว่า Dauntless มากสามารถปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินลำล่าสุดของสหรัฐในเวลานั้นและยังสามารถบรรทุกอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เป็นจำนวนมาก ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนาด้วยสเปคของเครื่องบินลำใหม่ที่ถูกกำหนดโดยทั้งนาวิกโยธินสหรัฐและกองทัพอากาศบริษัทเคอร์ติสไรท์ได้รวมเอาคุณสมบัติของเครื่องบิน multirole หรือหลายบทบาทเข้าไว้ในการออกแบบ หลังจากถูกนำเสนอต่อทางกองทัพคำสั่งการผลิตขนาดใหญ่ของสหรัฐออกเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 1940 ก่อนที่ต้นแบบใดๆของเคอร์ติสจะถูกสร้างอย่างเสร็จสมบูรณ์โดยต้นแบบรุ่น XSB2C โมเดล 1 เครื่องบินต้นแบบลำแรกได้ทำการบินทดสอบเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 1940 แต่หลังจากการทดสอบมาสักระยะต้นแบบนี้ก็ได้พังลงเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 1941 โดยสาเหตุหลักเกิดจากเครื่องยนต์ทำงานล้มเหลว อย่างไรก็ตามบริษัทเคอร์ติสถูกขอให้สร้างเครื่องบินลำนี้ขึ้นใหม่อีกครั้งแต่ให้มีลำตัวที่ยาวขึ้นและมีหางที่ใหญ่ขึ้น ต้นแบบที่ได้รับการแก้ไขแล้วขึ้นบินอีกครั้งในวันที่ 20 ตุลาคม ปี 1941 แต่การทดสอบครั้งนี้ก็ยังล้มเหลวเมื่อเครื่องบินต้นแบบถูกทำลายอีกครั้งระหว่างการทดสอบการดำดิ่งในวันที่ 21 ธันวาคม ปี 1941 และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาการดัดแปลง XSB2C โมเดล 1 ก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง พวกเขาได้มีการเพิ่มพื้นที่ฟินหางเสือความจุน้ำมันเชื้อเพลิงพร้อมกับถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถอุดรูรั่วได้เองและยังทำให้มันสามารถติดตั้งอาวุธได้เพิ่มขึ้นอีก 2 เท่า เมื่อการพัฒนาเดินทางมาถึงจุดหนึ่งแม้จะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ทางกองทัพสหรัฐสั่งให้ SB2C Helldiver เข้าสู่สายการผลิตในเดือนธันวาคมปี 1942 โดยในช่วงเวลานั้นการออกแบบของ Helldiver เครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิดลำนี้เป็นเครื่องบินแบบ 2 ที่นั่งมีความยาวโดยรวม 11.18 เมตร สูง 4 เมตร ความยาวระหว่างปีก 15.16 เมตร มีพื้นที่ปีก 39.2 ตารางเมตร น้ำหนักเครื่องเปล่า 4.78 ตัน น้ำหนักเครื่องสูงสุด 7.53 ตัน Helldiver ขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์เรเดียล 14 สูบ Wright R 2600-20 Twin Cyclone ระบายความร้อนด้วยอากาศกำลังขับเคลื่อน 1,900 แรงม้า ใช้ใบพัดความเร็วคงที่แบบ 4 ใบมีด ให้ความเร็วสูงสุด 475 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ความสูง 16,700 ฟุตมีพิสัยทำการเมื่อติดตั้งระเบิดหนัก 450 กิโลกรัม อยู่ที่ 1,875 กิโลเมตร เพดานบินปฏิบัติการ 29,100 ฟุต มีอัตราการไต่ระดับอยู่ที่ 1,800 ฟุตต่อนาที โดย Helldiver ติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยปืนใหญ่ขนาด 20 มิลลิเมตร AN/M2 ที่บริเวณปีกจำนวน 2 กระบอก ปืนกลบราวนิงขนาด 7.6 มิลลิเมตร M1919 ในห้องนักบินด้านหลังจำนวน 2 กระบอก และปืนกลบราวนิง M2 ขนาด 13 มิลลิเมตร อีก 4 กระบอกใน gun port ที่ติดตั้งอยู่ในจุด hardpoint ใต้ปีก นอกจากนี้ Helldiver ยังสามารถติดตั้งจรวดความเร็วสูงขนาด 127 มิลลิเมตรได้อีก 8 ลูก รวมทั้งระเบิดหนักสูงสุด 910 กิโลกรัม หรือตอร์ปิโด Mark 13-2 หนัก 230 กิโลกรัม บนจุด hardpoint ใต้ปีกได้อีกด้วย จากบันทึกของกองทัพสหรัฐก่อนที่ SB2C Helldiver จะเข้าประจำการ เครื่องบินลำนี้ประสบกับความล่าช้ามากมาย เนื่องจากมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ทำให้เครื่องบินกรัมแมน TBF Avenger ที่เริ่มพัฒนาหลัง Helldiver 2 ปี ได้เข้าประจำการก่อน การผลิตครั้งแรกของ Helldiver โมเดล 1 ไม่ได้ขึ้นบินจนถึงเดือนมิถุนายน ปี 1942 โดยมีการส่งมอบครั้งแรกให้กับฝูงบินสหรัฐอย่างรวดเร็วในสิ้นปีนั้น แต่แม้ว่าเคอร์ติสจะทำการเปลี่ยนแปลงการออกแบบมากมาย เปลี่ยนอะไรไปนับครั้งไม่ถ้วน แต่การผลิตครั้งแรกของพวกเขาก็ยังคงประสบปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านอากาศพลศาสตร์ ล้อท้ายและขอเกี่ยวสำหรับลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินทำงานล้มเหลว ซึ่งนั้นทำให้ Helldiver ถูกจำกัดให้ใช้เฉพาะบนฝั่ง จนกว่าปัญหาเหล่านี้จะได้รับการแก้ไข นอกจากนี้ระบบไฟฟ้าและไฮดรอลิกยังต้องการการบำรุงรักษาแต่ชิ้นส่วนก็ยังหายากทำให้โดยรวมแล้ว Helldiver ได้สร้างความประทับใจแรกที่ไม่ดีนักในหมู่นักบินชาวสหรัฐและทำให้มันได้รับฉายาว่า The Big Tail Beast หลังจากการปรับแต่งล่าช้าอยู่นานในที่สุด Helldiver ก็ได้กลับไปประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐในเดือนพฤษภาคมปี 1943 แต่ประสิทธิภาพก็ยังแย่เหมือนเดิมพลเรือเอกโจเซฟ เจมส์ คลาร์กผู้บัญชาการเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Yorktown CV-10 ลำใหม่เขาไม่ happy กับมันเท่าไหร่นักถึงขั้นแนะนำให้กระทรวงกลาโหมละทิ้งโครงการ Helldiver ไปซะ ซึ่งจากประสิทธิภาพที่แย่ทำให้ Helldiver ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้จนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 1943 ในการบุกโจมตีฐานที่มั่นของญี่ปุ่นโดยฝูงบิน VB-17 ที่ขึ้นบินจากเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Bunker Hill เข้าโจมตีท่าเรือลาบาอูบนเกาะนิวบริเตนทางเหนือของปาปัวนิวกินี อย่างไรก็ตามแม้จะมีเสียงวิจารณ์ในแง่ลบเป็นจำนวนมาก Helldiver ก็เริ่มเข้ามาแทนที่ดัลเลสอย่างช้าๆ โดยในเดือนมิถุนายน ปี 1944 ระหว่างยุทธการที่ทะเลฟิลิปปินส์พลเรือเอกมาร์คมิเชอร์ได้ส่งกองกำลังจู่โจมเข้าโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นโดยกองกำลังนี้ประกอบไปด้วย Helldiver จำนวน 51 ลำ และ SBD ดัลเลสอีก 26 ลำ การจู่โจมครั้งนี้เกิดขึ้นในระยะที่ไกลสุดขั้วซึ่งระยะทางนี้ได้ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อ Helldiver เนื่องจากปริมาณเชื้อเพลิงที่น้อยลงในภารกิจนี้มี Helldiver เพียงแค่ 5 ลำเท่านั้นที่สามารถกลับมายังเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างปลอดภัยนอกนั้นสูญหายในระหว่างภารกิจในจำนวนนี้มีเครื่องบิน Helldiver 32 ลำน้ำมันหมดชนหรือถูกทิ้งตรงกันข้ามกับดัลเลสที่มีเครื่องบินเพียงแค่ 2 ลำจากทั้งหมด 26 ลำเท่านั้นที่สูญหาย ในระหว่างยุทธการที่ทะเลฟิลิปปินส์การส่งมอบ Helldiver รุ่น 3 ทำให้เกิดการปรับปรุงอย่างมาก Helldiver เข้าร่วมในการต่อสู้ในหมู่เกาะมาเรียนามีส่วนช่วยในการจมหนึ่งในเรือประจันบานที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างมุซาชิตามมาด้วยการต่อสู้ที่ไต้หวัน อิโวจิมะและโอกินาวาซึ่งก็ได้มีส่วนช่วยในการจมเรือประจันบานแห่งความภาคภูมิใจของญี่ปุ่นอย่างเรือประจันบานยามาโตะลงได้ Helldiver ถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางในการโจมตีทางยุทธวิธีในปี 1945 ที่หมู่เกาะริวกิวและเกาะฮอนชูโจมตีสนามบินการสื่อสารรวมไปถึงการขนส่งของญี่ปุ่นและนอกจากนี้พวกมันยังถูกใช้ในการลาดตระเวนระหว่างการทิ้งระเบิดปรมาณูใส่แผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่นจนต้องยอมจำนนแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะลบชื่อเสียงที่ไม่ดีได้อย่างสมบูรณ์รองอธิการบดีจอห์นแมคเคนผู้บัญชาการ Task Force 38 ในช่วงปีสุดท้ายของสงครามเขาประกาศว่าไม่มีที่สำหรับเครื่องบิน SB2C บนเรือบรรทุกเครื่องบินอีกแล้วในความคิดเห็นของเขาเครื่องบินทิ้งระเบิด F6F hellcat และ FCU Corsair เครื่องบินเหล่านี้เหมาะสมกับงานนี้มากกว่าเนื่องจากเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดสามารถบรรทุกระเบิดได้เกือบเทียบเท่า Helldiver อีกทั้งจรวดอากาศสู่พื้นที่ติดตั้งบนเครื่องบินเหล่านี้ก็ยังมีความแม่นยำเท่ากันอีกด้วย ในช่วงปีสุดท้ายของสงครามเครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดกลัมแมน TBF Avenger ได้พิสูจน์ตัวเองว่ามันมีความสามารถที่ทัดเทียมกันแตกต่างกันที่ Avenger มีพิสัยทำการที่สั้นกว่า Helldiver แต่ให้น้ำหนักบรรทุกที่ใกล้เคียงกันและมีความเร็วที่มากกว่าเล็กน้อย จากมุมมองของนักบินพวกเขามองว่า TBF Avenger บินได้ง่ายกว่าและไม่มีปัญหาด้านการบำรุงรักษาเหมือนกับ Helldiver ซึ่งนั่นเริ่มเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ายุคของเครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิดใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดลงแล้ว อย่างไรก็ตาม Helldiver ก็ยังคงรับใช้กองทัพเรือสหรัฐต่อไปแม้กระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงโดย Helldiver ยังคงประจำการอยู่ในกองทัพเรือสหรัฐและนาวิกโยธินไปจนถึงปี 1950 ในขณะเดียวกันสหรัฐก็ได้ทยอยขายเครื่องบิน Helldiver ส่วนเกินให้กับกองทัพเรือของอิตาลีโปรตุเกสไทยกรีซและประเทศฝรั่งเศสซึ่งยังคงมีการพบเห็นการใช้งานพวกมันไปจนถึงปี 1958 จนกระทั่งได้พบเห็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายในสงครามกลางเมืองกรีซและสงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 ของฝรั่งเศสโดยปัจจุบันนี้เครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิด SB2C Helldiver กลายเป็นหนึ่งในตำนานอากาศยานของสหรัฐที่มีส่วนร่วมในมหาสงครามซึ่งในตอนนี้พวกมันก็ได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อเป็นความรู้ให้กับคนรุ่นหลังต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลยจะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ